สิบแปด เยอะมากเลยครับผมเบื่อกันไหมครับเพลงนี้ อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเซนมีเพลงใหม่กันก็มีเพลงใหม่ อ่า ครับ ก็วันนี้กันกับเซนก็มีความสุขมากๆนะครับที่ที่ได้มาเจอทุกคนครับแล้วก็ ใช่ แฟนคลับเซนก็น่ารักครับแฟนคลับกันก็น่ารักโห ก็ วันนี้แบบ อยากจะบอกว่าทุกคน รักเซนเหมือนกันครับ ก็วันนี้จะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับเป็นกันเองแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเหมือนกับ เป็นครอบครัวเดียวกันดีกว่านะดีไหมครับ นี่เราจะได้อบอุ่นกันนะครับทั้งกันแล้วก็เซนในวันนี้ทั่วหน้าเลยครับก็ อะไรนะครับ ร้อนนะครับเอาแอร์ไหมครับแอร์ไหม อ่ะ วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนกันก็ที่ทราบกันนะว่าเป็นเนี่ยกันเนี่ยเป็นคนที่เต้นเก่งมากครับ ประชดเลยเต้นไม่เก่ง คือจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่ากันเป็นคนที่ขี้อายนะครับแล้วก็ ก็สังเกตได้จากเพลงครับเพลงที่แบบโปรดิวเซอร์จะแต่งให้จะแบบผิดหวังแค่นั้นเลยครับ แต่ว่าคือก็จริงๆครับคือกันเป็นคนที่แบบไม่ค่อยสมหวังในความรักเท่าไหร่แต่ว่า แต่ว่า วันนี้ก็จะบอกว่าวันนี้สมหวังแล้วที่เจอทุกคนครับ เย้ น่าน่าน่า เป็นไงล่ะ อ่ะ วันนี้ครับ อยากจะเต้นบ้างวันนี้ไม่รู้ว่าอยากจะดูหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ให้ดูพูดเล่น อ่ะงั้น วันนี้อยากจะเป็นพ่อครัวสักวันหนึ่งครับ อยากจะเชิญทุกคนนะครับมาเต้นรำทำครัวด้วยกันครับอ๋อ เจียวไข่ก่อน